ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย เร็ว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 นะ
โอ้น่ะนี่ดักคอ
ใช้ไฟ
ตาตาถอยมาตา
นะ
ออกออก
ตาถอย
ออกครับอันนี้มัน
ตุ๊กแก
เดี๋ยว
มีพิษ
คาบคอ
ตาปิด
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
งูไว้
ตาปิดกำสองกำสองไฟให้เขา
เดี๋ยวนะ
อ่า
แล้วเราจะขึ้นไปเอายังไง
ถือถือ
เก้าอี้เก้าอี้แดงได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ตาถอยมาตา
เอ่อวันนี้
ออกออกเพราะว่าผม
เคส
ตาถอย
เออต้องออกต้องออก
ให้เขาให้มืออาชีพเขาจัดการ
นะ
ของหัว
มึง
หัวหัว
เดี๋ยวดิ
อะไรหัวมันอยู่
ได้ได้ได้
มึงดึงลงมาได้ไหม
ตุ๊กแกคาบคอมันไว้เลยน่ะ
ไม่ไม่ต้องต้องจับหัวก่อน
เดี๋ยวมันนี่เอาของขึ้นเอง
เฮ้ยคุณจับก็ได้
มึงจะไม่ทัน
เอาเลย มึงถึง
ไม่ถึงวะ
มึงไม่ถึง กูบอกว่ากูถึงอะ
เอา
เออยาวเหมือนกันเนาะ
ปล่อยไปจัดการ มึงอย่าควงหัวมึงงับมือนะเว้ย
เหยียบเหยียบโต๊ะไอ้
เดี๋ยวไอ้นั่น
หางเด้อ
ไหน
หาง
วะ
มันจะหันมากัดมึง
บอดตุ๊กแกมันคาบไว้ดิ
มีตะขอไหม
มานี่ดิ
ไม่แคนเสือก็ได้
เอามานี่ดิ
มึงเหยียบมึงเหยียบตรงนี้ถึงไม่ไม่ผมจะเอาหางมันลง
เอาเอาสวิงไหมล่ะ
เอออันนี้จะเสี่ยงตายหน่อยนะครับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยมีไอ้นั่นเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
บอยแนวกดน่ะเนี่ยเนี่ย
ได้ได้ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องใช่
อ๋อ เออ นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
บอมันโค้งไม่ถึง
ได้แล้วครับอันนี้
เออ มันโค้งไม่ถึง
งูเขียวรัดตุ๊กแกนะครับ
เออ มันโค้งไม่ถึงเนาะ มันรัดตุ๊กแกแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวมันก็ปล่อยตุ๊กแกครับ
เดี๋ยวไอ้มีมีขวดน้ำเปล่าไหมใหญ่ใหญ่คนเนี้ย
นี่ครับตุ๊กแกตายครับตรงนี้
ขวดน้ำเปล่า
ไอ้ไอ้ขวดเป๊ปซี่อ่ะ
ต้นกะ
อันนี้เป็นงูเขียวนะถ่ายให้หน่อย
ต้นกะมาหาก่อน
ไอ้
หาขวดเปล่าเทน้ำทิ้งออก
อันนี้เป็นงูเขียวพระอินทร์นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเมียนะครับ
ขวดเปล่า
ตัวใหญ่มากเลย ก็
อ่ะ
กินนี่ครับตุ๊กแกครับตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มี
แล้วไฟไฟทำไมดับวะ
จะไปรู้เลยได้ได้ได้
ยังถ่ายอยู่ไหมถ่ายอยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นเดี๋ยวผมทำให้มันนิ่งก่อนนะครับอันนี้
ถ่าย เอ้ยหนูมาถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยว จะยัดขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะถ่ายเลยเดี๋ยวผมทำเอง
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
หนูหนูเอาไม้แขนเสื้อมา
เอออันนี้เป็น
นี่นี่นี่ไม้แขนเสื้อเนี่ย
งูเขียวพระอินทร์นะครับ
เออ อันไหนก็ได้เอามา
ผมปีนไปจับนะครับ อันนี้
แม่ของเสื้อ
เอาเอาใส่นี่ไปไหมล่ะ เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ โอ้ มันจับหางอยู่แล้วน่ะ
เฮ้ย สงสัยต้องรักษาแผลว่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวลอกคราบก็หายครับ แผลตุ๊กแกกัดครับ แต่ตุ๊กแกไม่รอดครับนี่ครับ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย มันรัดเนาะ
ไปพบอันล็อก
โอ้ มันรัดอ่ะ
อืมมีแผลด้วย
มันรัดตุ๊กแกตายเลย
ก็
ไอ้ตุ๊กแกมันกัดไง
จะดิ้นหน่อยนะครับตัวนี้
ในในฝา ฝาตัวเนี้ยไม่รู้ว่าได้เหรอวะ แล้วเตรียมมีดไปแหลมให้ด้วย
อันนี้ตัวเมียนะครับอันนี้
ครับ
อันนี้งู
ลักษณะงูเขียว
เขาเรียกงูเขียว
งูงูเขียวพระอินทร์
พระอินทร์นะครับ
ฮะ
งูเขียวพระอินทร์ไม่ใช่
ก็จะ
ให้กินได้ไหม
งูเขียวหางไหม
เรามาดูใกล้ๆนะครับจะมีลายนะครับ
ได้ได้
อันนี้
เอาไอ้
คือจะพื้นเขียวนะครับ
ไอ้ตัวที่กดหัวได้มั้ง
ตาตาไม่ต้องตาไม่ต้องตาตาไม่ต้อง
ไม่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  ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อค่อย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 ๆไปทีละนิดนะ
อันนี้
ว่าแต่มีไม้แขวนเสื้ออันเดียวเอ้ยไม่ต้อง
อันนี้เขาเริ่มนิ่งนะครับ
เออ
อันนี้แต่ว่าอย่าไว้ใจนะครับ อันนี้
เออ
ก็
เออ
ลักษณะหัวของเขาจะมีลายดำนะครับ
เออ
เป็นกะนะครับ เราดูนะครับ อันนี้ แล้วลำตัวของเขานะครับ
จะโดนโดน
จะมี
สอง สอง
สีสัตว์นานอยู่นิ่งๆนะ
เออเออ
ตากล้องอยู่นิ่งๆ
เออ
อย่าอย่าส่องไฟไม่ต้องไม่ต้อง
เนาะ
อันนี้ก็ดูนะครับลักษณะนะครับพื้นลำตัวเขาสีเขียวนะครับงูเขียวพระอินทร์เป็นงูเขียวที่พบทุกมากทุกภาคในประเทศไทยนะครับ
เปลี่ยนสีเนาะ
มีพิษอ่อนแต่ไม่อันตรายนะครับ กัดไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ
ครับครับ
แต่ก็เจ็บ
นี่นะครับ แต่อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้
ปวดปวด ปวด
เพราะว่าถ้าไม่มีประสบการณ์อย่าลอกเลียนแบบนะครับ จับงูมือเปล่าอย่างนี้นะครับอันนี้
ดูหัว ดูหัวมันเนี่ย
ต้องจับเบาจริงเนาะ
ก็
ไม่ไม่
ดูพื้นลำตัวนะครับ เราจะเห็นได้ว่า
เออ อ่าอ่า
มันเริ่มไม่นิ่งแล้วเนี่ยนาย
อ่าอ่า
จะมีขอบเกล็ดสีดำนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีเส้นกลางสีดำนะครับ พื้นลำตัวสีเขียวนะครับ
อ่า
ตรงท้องสีเขียวหมดเลยนะครับ
อ่า
เป็นงูที่ชอบเข้าบ้านเพื่อกินตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกยังไม่
ตุ๊กแกยังไม่ตาย
เออ
ตายนะครับ อันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมรีบช่วยตุ๊กแกก่อน
อืม
แป๊บนึงนะครับ ก็ เอางูเข้าขวดครับ
หยับ
เดี๋ยวผมดูตุ๊กแกครับ
อ่ะหนู ถ่ายให้หน่อย
เล็กไปหรือเปล่าวะ
นะอันนี้
มาอ้าปากกันได้
เนี่ยวิธีการเอาเข้าขวด
อันนี้นะครับ เวลาเราเอาเข้าขวดนะครับ ดูนะครับ เราจะเอาด้านหัวเข้านะครับ
ดู
เราไม่ต้องจับ แต่ว่างูจะตกใจนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วระวังมันพุ่งงับด้วยนะครับ อันนี้นี่ครับเราจะรอให้มันเลื้อยก่อนครับ แล้วเราค่อยเอาขวดไปดักหน้านะครับ อันนี้ อันนี้ยังตกใจอยู่ครับ
เริ่มเริ่ม
อันนี้ยังตกใจอยู่ครับอันนี้ยังตกใจอยู่ครับ
เดี๋ยวเราอยู่เฉยๆมันยังตกใจอยู่
เพราะว่าขวดใสนะครับ อันนี้
อืม
เพราะว่างูส่วนใหญ่จะชอบเข้าที่มืดนะครับ อันนี้ เราต้องใจเย็นๆนะครับ อันนี้
ขวดลูกใหญ่ก็พอทานเดี๋ยวหาขวดเยอะๆ
ไม่ต้องไม่ต้องใช่ขวดขนาดนี้แหละ
อันนี้ไม้แขวนเสื้อนะครับลูกเกะกะเหมือนกันนะครับ อันนี้ เราต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำนะครับอันนี้ ใจร้อนไม่ได้ครับ
ห้ามลอกเลียนแบบ ถ้าเจอแล้วก็นิ่ง ๆ นี่เป็นงูเขียวเฉยๆเอ้ยนายกูว่ากดหัวดีกว่ามั้งเรือทางยืดเยื้ออืมเรียบร้อยครับผมอะ
นะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆอะ
อันนี้สีงู
ว่า
โอ้จับคอไปอะ
เขียวพระอินทร์
นี่
มันไม่ยอมเข้าขวดครับ ผมเลยต้องจัดการ
เออ
นี่ลังไอ้นี่
นี่ด้านท้องนะครับ เดี๋ยวอองพูดเองครับ อันนี้ด้านท้องนะครับ
อ่าอธิบายมาเดี๋ยวจะเอาให้ดู
จะเป็นสันอย่างนี้นะครับ เพื่อเกาะต้นไม้ มันจะเป็นสัน
เออ
ตรงนี้นะครับ เพื่อเกาะกับต้นไม้แล้วก็ ไม่ให้ตกนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจับดูเราจะรู้ครับ ลองจับดูครับ
สักสัก
จะเป็นสัน
มามันรัดตุ๊กแกตายเลย
ตรงนี้ครับ
อืม
นะ
ลองจับดูครับตรงนี้จะเป็นสันนะครับ
จับดูหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ตรงนี้ขอบ
เห็นไหม
เพื่อให้เกาะกับต้นไม้ได้ดีนะครับ แล้วส่วนเกล็ดท้องจะแบนหน่อยนะครับ แล้วก็กว้างนะครับ
อะดู อันนี้เก็บ
เพราะว่า อันนี้ส่วนเกล็ดตัวนะครับ
เก็บเนี่ย
อันนี้ก็จะมีสีดำที่ผมบอกไปข้างต้นนี้ก็คือ ขอบเกล็ดจะมีสีดำนะครับ ตรงนี้แล้วตรงกลางของเกล็ดจะมีเส้นสีดำนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของงูเขียวพระอินทร์นะครับ
อืม
แต่ว่างูเขียวร่อนตระกูลอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันกับงูเขียวพระอินทร์แต่ต่างกันตรงที่จะมีจุดสีส้มตรงหลังนะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ
อันนี้ไม่มี
โอเคครับ
เขาเขา
เดี๋ยวผมจะเอาเข้าขวดแล้วครับ
เขาเรียกงูลายตุ๊กแกไม่ใช่เหรอ
เอ่ออันนี้อีกชื่อหนึ่งครับ
ไอ้
เนี่ยชื่อมัน
ชื่อ
งูงู
ชื่อที่เขาเรียกเป็นทางการคืองูเขียวพระอินทร์ครับ
โอ้อันนี้เรียกแต่งูลายตุ๊กแก
นี่คือวิธี <laughs> ไม่ใช่ งูเขียว งูเขียวลายตุ๊กแก
เอองูเขียวลายตุ๊กแกเออ
อะ ถึงนะ
เคยองค์จะไงหลังแล้วไอ้นาย
เอา
มันจะเข้าดูปากขวดมันเล็ก
เอาทำไมจะไม่เข้า
ปากขวดเล็กๆนี่นะ
อืม
เออ
คือถ้างูไม่ยอมเข้าเราก็ต้องบังคับ
ฝืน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 
โอ้บังคับ
บังคับให้เข้าอย่างนี้นะครับ อันนี้
ครับครับ
เดี๋ยวนะ
เอาเลยเอาเลยนะ
ว่ามันน้อยไปไหม
เดี๋ยวดิได้อยู่มั้ง
มันไม่ มันจะหลวมบ่
หรือเราจะบังคับเอาหัวเข้า
เฮ้ย ไม่ได้
ปากขวดมันเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เอามือออกก่อน ได้
ติดเจ็ด
ได้อยู่ได้อยู่
นะ
แต่ว่ามันมันจะมาติดตรงช่วงนี้
โอ้ติดเจ็ดช่วงช่วง
มันไม่ติดหรอก
นะ ออก
อันนี้เราเอาเข้าเราต้องระวังหน่อยนะครับนี้
อืม
เพราะว่างูตัวนี้ก็ได้รับบาดเจ็บจากการโดนตุ๊กแกกัดนะครับ
โอ้มันคาบอยู่เลยเนาะแต่มันรัดตุ๊กแกตายพอหรอนะ
ใกล้จะฟื้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมปั๊มหัวใจให้ตุ๊กแกบ้างครับ
ไม่ใช่มันกินตาปลาลูนะ
อ๋อ อันนี้เป็นความเชื่อครับ อันนี้
เนี่ย
เอ๊ะตัวใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอ
ติด
ติด
มันใหญ่
งูงูมันใหญ่เกินไป
มันติดเกล็ดนะ ค่อยๆเอาเกล็ดเข้า
เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็กำลังช่วยตุ๊กแกกำลังฟื้นนะครับ แต่หัวใจก็ กัดหูนั่นแหละ
หืมอ่าโอเค ไอ้หนู ไอ้หนู
มึงทำรูที่เดี๋ยวจะจัดการตุ๊กแก
ไม่เลย เออไปแล้ว
อย่าจอดแจ๊ะ
มันมันเบ่งตัวเนาะ
ไม่ไม่มันเก่งเก่งกล้ามเนื้อออก
เออมันเก่งตัว
เดี๋ยวนะอีกหน่อย
อ่าโอ้ที่ถูกคนได้นะโอ้เก่งเลย
เดี๋ยว
ใช่ได้ใช่เลยฝีมือ
เอายัดลงไปดิยัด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 เลยยัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยัดนายัดยัดลงไปเลยเดี๋ยวผมจับหัวเอง
เอานับ
สามเดี๋ยวอันนี้ผมช่วยตุ๊กแกก่อนครับ อันนี้
อ่าโอ้หายใจได้แค่นั้นเนี่ย
อืมเจาะรูให้หายใจ
อันนี้คือตุ๊กแกเขาโดนรัดนะครับ
แต่ ตอนตอนจอจอรูนี่ต้องระวังอย่างหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวยิงไปถูกงู
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเช็คด้วยว่าตุ๊กแกมีอะไรบาดเจ็บหรือเปล่านะครับอันนี้จะได้ปล่อยไปนะครับ อันนี้จะให้เอาไปด้วยหรือปล่อยในบ้านครับ
บอกเราเอา
เอาเอาไปด้วยสิครับ
เอาไปด้วยเลย
ของแถม จับงูได้ทุกแก
เอาแล้วตอนนี้ของแถมจับงูได้ตุ๊กแกครับ อันนี้ ก็วันนี้ขอขอบคุณตากล้องจำเป็นนะครับ ที่ถ่ายให้เจ้าของบ้านครับ วันนี้ โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ